ชิกะหญิงสาวชาวญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ในประเทศเวียดนามมานานกว่า หก ปี วันนี้เธอตัดสินใจย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย และออกมาเล่าถึงสิ่งที่ทำให้เธอประหลาดใจในประเทศไทย และเปรียบเทียบไทยกับเวียดนามไว้อีกด้วย พร้อมทั้งบอกในคลิปไว้ว่า เมื่อเธอทำคลิปนี้ออกมา คนเวียดนามจะต้องโกรธเธอแน่ๆ ได้โปรดอดทนไว้ด้วย ว่าแต่คุณชิกะพูดถึงประเทศไทยไว้ยังไงอะไรในไทยทำให้เธอประหลาดใจมารับชมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นแอดต้องขอขอบคุณข้อมูลจากต้นคลิปด้วยนะครับ คุณชิกะอาศัยอยู่ที่ประเทศเวียดนามเป็นระยะเวลา สาม ปี และหลังจากนั้นเธอก็กลับไปพักอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นก่อนจะกลับมาเวียดนามอีก สาม ปี รวมเป็นระยะเวลาที่คุณชิกะเคยอาศัยอยู่ที่เวียดนามรวม หก ปี คุณชิกะบอกว่าเธอไม่เคยมาอยู่ที่ประเทศไทยจริงจัง เธอเคยตามครอบครัวมาไทยอยู่หลายครั้งแล้ว และเธอก็ถือว่าเป็นมือใหม่มากๆสำหรับประเทศไทย เธอไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับที่นี่เลย และเมื่อเธอมาถึงที่นี่ สิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เธอประหลาดใจมาก อย่างแรกเลย เมื่อเธอมาถึงกรุงเทพครั้งแรกในรอบ หก ปี เธอตกใจความใหญ่โตของเมืองนี้มาก ไม่ใช่แค่เธอ แต่รวมถึงฝรั่งทุกคนที่มากรุงเทพครั้งแรก พวกเขามักแปลกใจที่กรุงเทพใหญ่กว่าที่คาดไว้มาก สิ่งที่พวกเธอคิดไว้คือมันจะเป็นภาพแบบดั้งเดิม เช่น มีแค่ถนนวัดและช้าง แต่สิ่งที่เธอเห็นในปัจจุบันคือทุกอย่างมันทันสมัยไปหมด มันเจริญมาก ไม่มีภาพเก่าๆให้เห็น ไม่มีช้างเดินบนถนนอีกต่อไป ที่นี่มันไม่เหมาะแก่การถ่ายรูปอีกต่อไป และคุณชิกะยังได้มีการพูดถึงการเดินทางในประเทศไทยไว้ว่าที่ประเทศไทยที่เดินทางง่ายมากๆ เพราะมีรถไฟคอยให้บริการ ไม่ว่าจะไปที่ไหนมันก็สะดวก อีกทั้งยังได้มีการพูดถึงรถไฟสายสีเหลือง ที่กำลังจะเปิดให้บริการว่า เธอตื่นเต้นมากๆ ที่กำลังจะได้เห็นว่าประเทศไทยกำลังจะพัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน แล้วอย่างต่อไปที่ทำให้เธอประหลาดใจในกรุงเทพคือ กว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนในกรุงเทพหน้าตาดูเหมือนคนจีนมาก ไม่ว่าเธอจะเดินไปที่ไหน ร้านค้าแผงลอยต่างๆ ก็มักจะเห็นคนที่หน้าคล้ายคนจีน มันทำให้เธอแปลกใจมากกับสิ่งนี้ต่อมาคุณชิกะยังได้พูดถึงการใช้ยาดมในประเทศไทยว่า ยาดมเป็นยาอายุวัฒนะที่ทรงพลังที่สุดที่สามารถนำมาใช้ได้ ยาดมสามารถเปลี่ยนอารมณ์ทำให้สดชื่น ดับร้อนและป้องกันอาการปวดหัว หรือแม้แต่รักษาแมลงกัดต่อย เธอแปลกใจที่ปกติแล้วยาเหล่านี้จะถูกใช้กับคนแก่หรือคนที่มีอายุ แต่ในประเทศไทยเธอมักเห็นผู้คนใช้ยาดมอยู่ทั่วไป รวมถึงหญิงสาวเซ็กซี่ พวกเธอใช้ยาดมโดยการเสียบเข้าไปในรูจมูกค้างเอาไว้ สิ่งนี้มันทำให้เธอตกใจ แล้วหยุดมองทุกครั้ง ในเวียดนามเองพวกเขาไม่ได้ใช้ยาดมแบบไทย แต่พวกเขามักใช้นิ้วยัดเข้าไปในจมูก หากให้ดีเธอคิดว่าการใช้ยาดมยัดเข้ารูจมูก น่าจะดีกว่าการยัดนิ้วเข้าจมูก และไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรเมื่อเธอลองใช้ยาดมแบบคนไทย มันก็ทำให้เธอรู้สึกสดชื่น และมีความรู้สึกที่น่าดึงดูด และน่าตื่นเต้นจริงๆต่อมาคุณชิกะได้มีการพูดถึงการชำระเงินผ่านทางแอปพลิเคชันในประเทศไทยว่าประเทศไทยเป็นสังคมไร้เงินสดก้าวหน้าไปไกลกว่าที่ญี่ปุ่นมาก ในขณะที่ญี่ปุ่นอยู่ในอันดับท้ายๆของโลก ในไทยเธอสามารถใช้ได้กับร้านค้าส่วนใหญ่ทั้งซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อห้างสรรพสินค้า และแผงขายอาหารทุกร้านมักจะมี คิว อาร์ Code ไว้สำหรับชำระค่าอาหาร เธอรู้สึกประทับใจมากแม้แต่ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเองก็มี คิว อาร์ Code ให้ชำระเงินเสมอ มันทำให้การใช้จ่ายค่าสินค้าเป็นเรื่องง่าย และไม่ต้องคอยพกเหรียญให้หนักกระเป๋า ในขณะที่เวียดนามมีร้านค้าเพียงไม่กี่แห่งที่รับชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ ผู้คนที่นั่นชอบใช้เงินสด เพราะพวกเขาไม่ค่อยไว้ใจในการใช้มือถือ ต่อมาคุณชิกะได้พูดถึงการบริโภคน้ำตาลในประเทศไทย ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่บริโภคน้ำตาลรายใหญ่อันดับสอง รองจากมาเลเซียจากสถิติในเอเชีย และเมื่อเธอไปที่ร้านอาหารในร้านมักจะมีเครื่องปรุงอยู่ สองสาม อย่าง โดยหนึ่งในนั้นจะเป็นน้ำตาลทรายที่เอาไว้สำหรับใช้ปรุงอาหารเพิ่ม คุณชิกะบอกว่าเมื่อเธอลองปรุงอาหารตามแบบคนไทย อาหารรสชาติมันหวานมากจนแทบจะโยนทิ้ง การปรุงอาหารส่วนใหญ่ในไทยดูเหมือนจะมีรสหวานจัด และเมื่อเธอซื้อผัดไทยตามแผงขายอาหารริมทาง แม่ค้าก็มักจะแถมน้ำตาลมาให้เสมอ จากนั้นคุณชิกะก็บอกว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีร้านอาหารญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ แล้วสิ่งที่น่าแปลกใจสำหรับเธอก็คือ อาหารญี่ปุ่นในประเทศไทยส่วนใหญ่รสชาติดีกว่าที่ญี่ปุ่น และเมนูที่ยอดนิยมในประเทศไทยก็มีหลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นซูชิ ราเมง หรือเมนูข้าวทงคัตสึ แต่เธอคิดว่าเมนูข้าวทงคัตสึจะเป็นที่นิยมมากในประเทศไทย เพราะในแต่ละร้านมักจะมีเมนูนี้อยู่เสมอ ในประเทศไทยมีอาหารญี่ปุ่นเยอะถึงขนาดที่ว่าเธอสามารถเปลี่ยนร้านทานข้าวทงคัตสึได้โดยไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน ต่อมาคุณชิกะบอกว่าประเทศไทยมีอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรที่เลวร้ายที่สุดในเอเชีย กรุงเทพแม้จะเป็นเมืองที่พัฒนามากกว่าระบบกฎหมายของเวียดนามและฮานอยก็ตาม แต่การบังคับใช้และการละเมิดการจราจรมีให้เห็นบ่อยครั้ง และการขับรถเร็วเกินขีดจำกัด อาการเมาแล้วขับมีเห็นเยอะมาก และในขณะเดียวกันทั้งเวียดนามและกรุงเทพก็ไม่มีการเช่าหมวกกันน็อก ผู้โดยสารที่ใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์ไม่มีหมวกกันน็อกให้ใส่ ตอนอยู่เวียดนาม เธอเห็นการชนกันหลายครั้ง ระหว่างเดินทางท่องเที่ยวในเวียดนามด้วยมอเตอร์ไซค์ พร้อมทั้งบอกว่า เธอบอกเสมอว่ามารยาทในการขับขี่ในเวียดนามแย่มาก แต่ตอนนี้เธอคิดว่าการขับรถบนทางด่วนในประเทศไทยอันตรายกว่าที่เวียดนามมาก เพราะสามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และช่องว่างระหว่างรถก็แคบมาก เธอเคยประสบอุบัติเหตุด้วยรถมอเตอร์ไซค์ เลยรู้ว่ามันอันตรายแค่ไหน ให้ดีแนะนำให้เดินทางโดยรถไฟจะปลอดภัยกว่า ประเทศไทยมีผู้หญิงหน้าอกใหญ่และเซ็กซี่เยอะมาก และที่มีให้เห็นตอนนี้คือร้านอาหารและแผงขายอาหารในตลาดในไทย เธอมักพบเห็นว่ามีเจ้าของร้านเป็นหญิงสาวเซ็กซี่หน้าอกใหญ่ และแต่ละร้านก็ขายดีมากๆ ไม่เพียงแต่ร้านอาหารแต่ยังมีร้านตัดผมด้วย เธอแปลกใจที่ประเทศไทยมีหญิงสาวหน้าอกใหญ่และหุ่นเซ็กซี่เยอะมากขนาดนี้และอย่างสุดท้ายที่คุณชิกะได้มีการพูดถึงคือ ประเทศไทยถูกจัดอันดับให้อยู่อันดับสุดท้าย ในรายการประเทศที่ยิ้มง่ายที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เธอบอกว่าหลังจากที่เธออยู่ที่ประเทศไทยได้สักพัก เธอก็พบว่ามีผู้คนยิ้มน้อยลง และเธอพบว่าในสถานที่ที่คนรวมตัวกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารบนรถไฟฟ้า ผู้คนมักเงียบและพูดกันแบบกระซิบกระซาบ ไม่ส่งเสียงดังจนเธอแปลกใจที่ประเทศไทยมีความเป็นญี่ปุ่นมากขนาดนี้ ซึ่งมันแตกต่างจากที่เวียดนามมาก ที่ผู้คนมักพูดเสียงดัง หัวเราะเสียงดัง ตอนที่เธอมาไทยครั้งแรก เธอเลยรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกทื่อไปหน่อย ในขณะที่เวียดนามผู้คนพูดจมูกบานและหัวเราะเสียงดัง คอนโดทุกที่มีป้ายเขียนเตือนว่าห้ามส่งเสียงดัง แต่เธอก็มักเห็นว่าคนเวียดนามหลายคนไม่สนใจพวกเขาคุยกันเสียงดัง และเปิดประตูทิ้งไว้ โดยที่ไม่สนใจคนรอบข้างเลย และนี่ก็คือความคิดเห็นของคุณชิกะที่ได้เล่าผ่านคลิปวิดีโอของเธอ จากนี้เรามาฟังความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นท่านอื่นกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยมีความเป็นอเมริกันมากขึ้น อย่างไรก็ตาม แต่ละประเทศก็มีบรรยากาศเหมือนสวรรค์สำหรับคนญี่ปุ่น ดังนั้นคุณจึงสามารถใช้เวลาอย่างสงบได้ คุณจะสังเกตได้ว่าทุกคนเริ่มยิ้มแย้มทีละน้อย เมื่อฉันออกไปข้างนอก ฉันจะคุยกับใครสักคนทุกวัน และเด็กๆในละแวกบ้านก็เริ่มกอดฉันทันทีที่ฉันคุ้นเคยกับพวกเขาฉันรู้สึกถึงความรักที่ไม่มีอยู่ในเมืองญี่ปุ่นอีกต่อไป ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า ฉันรู้สึกประหลาดใจกับร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีอยู่มากมายในกรุงเทพ ดีใจที่มีคนชอบอาหารญี่ปุ่น ความคิดเห็นต่อไปบอกว่ามันน่ารำคาญแต่ฉันชอบกรุงเทพแบบเก่าที่วุ่นวายมากกว่าปัจจุบันกรุงเทพมีความสะดวกสบายแต่ถ้าเป็นเช่นนี้อยู่โตเกียวจะดีกว่าความคิดเห็นต่อไปบอกว่ารถไฟใต้ดินและโมโนเรลเปิดให้บริการทีละแห่งและถนนต่างๆแผงขายอาหารถูกรื้อออกและเมืองก็เงียบสงบมากขึ้นฉันคิดว่ามันเป็นเพราะอัตราการเกิดที่ลดลงด้วยฉันชอบกรุงเทพสมัยก่อนที่วุ่นวายและอึกกระทึกคึกโครมแต่สิ่งต่างๆกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าสวัสดีตอนเย็นชิกะซังฉันประทับใจกับการตัดต่อที่ยอดเยี่ยมในประเทศไทยสิ่งที่เรียกว่ามารยาทในศาลก็เช่นกันนี่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้ที่รถไฟจะเงียบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ในประเทศไทยมันเป็นไปได้เช่นเดียวกับคนส่วนใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไต้หวันก็มีเสียงดังและมันมีเสียงดังมากแม้แต่ตอนที่อยู่บนรถไฟฉันทำความคุ้นเคยได้ยากในตอนแรกไต้หวันไม่มีคาราโอเกะที่ดังเหมือนเวียดนามอีกสิ่งหนึ่งที่ฉันพบว่าแปลกคือการปล่อยให้เด็กๆอยู่คนเดียวแม้ว่าลูกของคุณจะส่งเสียงดังหรือวิ่งเล่นไปในที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านพ่อแม่ของคุณจะไม่เตือนคุณโดยสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นหากประเทศเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและประเพณีก็จะเปลี่ยนไปด้วย ความคิดเห็นต่อไปบอกว่ากรุงเทพมีความทันสมัยมากขึ้นตั้งแต่ฉันอยู่ที่นั่นเมื่อสี่หรือห้าปีที่แล้วอย่างไรก็ตามฉันสังเกตเห็นหลังจากดูวิดีโอของชิกะซังคือประเทศไทยยังคงมีรถปรับอากาศที่ผลิตในญี่ปุ่นวิ่งโดยเปิดหน้าต่างจนสุดรถโดยสารประจำทางทุกเส้นทางในเวียดนามก็มีเครื่องปรับอากาศดังนั้นเวียดนามจึงมีข้อได้เปรียบในแง่นี้ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าอาหารและเครื่องดื่มในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเท่านั้นที่มีรสหวานมีหลายครั้งที่หัวใจของฉันแทบหยุดเต้นเพราะมันหวานมากเกินไปอย่างไรก็ตามตอนที่ฉันไปกรุงเทพเมื่อเดือนที่แล้วฉันอยากจะดื่มกาแฟมากเลยซื้อ e-coffee ฉลากสีดำที่เซเว่นพอดื่มแล้วมันอร่อยและไม่หวานเลยฉันรู้สึกประทับใจมาก ความคิดเห็นต่อไปบอกว่ากรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้น่าแปลกใจที่มันยังไม่พัฒนาจนถึงตอนนี้ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าเมื่อมีจำนวนผู้ป่วยโรคเบาหวานเพิ่มขึ้นปริมาณน้ำตาลจะถูกจำกัดมากขึ้นอย่างไรก็ตามอาหารไทยปรุงรสด้วยน้ำตาลในปริมาณมากเพื่อป้องกันโรคลมแดด ความคิดเห็นต่อไปบอกว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ยากจนอยู่แล้วและฉันรู้สึกว่าเรากำลังตกต่ำตามหลังประเทศอื่นทั่วโลกมากขึ้นเรื่อยๆขออภัยสำหรับความคิดเชิงลบ ความคิดเห็นต่อไปบอกว่า กรุงเทพพัฒนาในช่วงเวลาเดียวกับที่โครงข่ายการคมนาคมได้รับการพัฒนา เป็นเรื่องจริงที่มีคนจีนผิวขาวจำนวนมากในกรุงเทพ และบางแห่งก็ภาคภูมิใจกับข้อเท็จจริงนั้น ฉันมองดูมันพร้อมทั้งพยักหน้าและคิดว่าทุกอย่างเหมือนเดิม รวมถึงน้ำตาลด้วย อีกทั้งจำนวนคนอ้วนก็เพิ่มขึ้นในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา และนี่ก็คือเรื่องราวที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ